เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีเข้าทำเนียบรัฐบาลนะคะไร้วาระงานทางการภาคเช้าค่ะขณะช่วงบ่ายประชุมกตร.พร้อมจับตาเลขาธิการสมช.พิจารณามาตรการคลายล็อกเฟสที่ห้า ความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลเช้าวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางเข้าปฏิบัติงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลตามปกติโดยในช่วงบ่ายนะคะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติขณะที่ความเคลื่อนไหวอื่นๆนั้นในช่วงบ่ายพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและการยับยั้งการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า สรุปการประชุมถึงมาตรการคลายล็อกเฟสห้าที่มีสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตและสถานบริการอาบอบนวดและโรงน้ำชาจะเปิดบริการได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเพราะจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการที่ผ่านมาได้วางมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกันอย่างเป็นขั้นตอนนอกจากนี้คาดว่าจะมีการหารือถึงพรกฉุกเฉินที่จะครบกำหนดวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ว่าจะยกเลิกหรือคงไว้เพื่อให้เป็นมาตรฐานกลางค่ะ สภานะคะพิจารณารับทราบผลการดำเนินการประจำปีตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรมีคำสั่งนัดสมาชิกประชุมนะคะโดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระประธานอนุญาตให้สมาชิกปรึกษาหารือในเรื่องต่างๆและเมื่อครบองค์ประชุมแล้วประธานเริ่มดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระโดยในวันนี้นะคะจะพิจารณาวาระรับทราบที่เหลืออีกสิบสองเรื่องอาทิรับทราบรายงานสรุปผลการดำเนินการประจำปีตามยุทธศาสตร์ชาติและแผนการปฏิรูปประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับทราบรายงานการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายงานของผู้สอบบัญชีและงบการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนอกจากนี้นะคะยังมีญัตติที่ค้างการพิจารณากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก ญัตติด้วยสำหรับการประชุมวันนี้นะคะที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ขอขยายระยะเวลาการพิจารณาศึกษาเรื่องดังกล่าวออกไปอีก เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้การพิจารณาเป็นไปด้วยความรอบคอบ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ประกอบกับในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ได้มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถประชุมคณะกรรมาธิการได้ค่ะ ปิดท้ายที่สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยนะคะ ห่วงเสียส่วนแบ่งตลาดให้คู่แข่งหล่นเป็นอันดับสามของโลกแล้ว รัฐบาลต้องจริงจังเพิ่มผลผลิตต่อไร่ค่ะ นายชูเกียรติโอภาสวงศ์นะคะ นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่า ส่วนแบ่งในการส่งออกตลาดข้าวไทยเวลานี้ปรับลดลงมาก โดยไทยหล่นลงมาเป็นผู้ส่งออกอันดับที่สามของโลก รองจากอินเดียและเวียดนาม จากหลายปัจจัยทั้งในส่วนของผลผลิตต่อไร่ที่ประเทศไทยทำได้น้อยกว่าประเทศคู่แข่งอย่างเวียดนามโดยไทยทำได้เฉลี่ยไร่ละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมค่ะ ในขณะที่เวียดนามนะคะทำได้เฉลี่ยไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ส่งผลทำให้ราคาส่งออกข้าวไทยสูงกว่าคู่แข่งตันละ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญสหรัฐ ทางภาคเอกชนอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องของพันธุ์ข้าวในการผลิตที่จะทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มสูงขึ้น และตรงตามความต้องการของตลาดให้มากขึ้นค่ะโดยในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จากสภาพอากาศที่เป็นใจอาจทำให้ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกับราคาข้าวของเกษตรกรได้ รัฐบาลอาจต้องใช้วงเงินในการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN